อันนี้คือรุ่นอะไรครับพี่เสือ
หุ่นพยนต์หวายรุ่นแรก
หุ่นพยนต์หวายรุ่นแรกนะครับ
แรก
หวายรุ่นแรกนี่นะครับนี่พนมมือ อันนี้ปิดหน้า
ปิดตา
และนี่นะครับ นี่ทำมาจากอะไรครับเนี่ย
หวาย
หวายแบบไหนฮะ
หวายแบบไหนหวายที่ทำพิธีต่างๆเช่นหวายลูกนิมิต
หวายลูกนิมิตนะครับ
หรือหวายทำจากไม้ วันทำงานมงคลอ่ะ
ทำไว้เยอะไหมครับอย่างนี้
อันนี้ทำไม่เยี่ยมไหมอันนี้คือ เราทำเรื่อยๆทำจนหวายหมดน่ะ เราระบุไปได้บางคนทำปั๊บก็เขาเอาไปทำปั๊บหมดเขาเอาไป
ซึ่งมันก็หมดจริงๆนี่คือหุ่นพยนต์เทพ
เหลือแค่นั้น ใช่
เทพนะจุดธูปบอกกล่าวจุดธูปกี่ดอกครับบอกอาจารย์5 ดอก
เหลือแค่นั้น ปกติ จุดธูป2 ดอกดิเพราะท่านเหมือนพระภูมิเหมือนเจ้าที่เจ้าทางมา2 ดอก
เป็นจะต้องพูดใกล้ๆเรา2ดอกนะครับ
ใช่
นะนี่นะครับนี่คือ หุ่นพยนต์อะไรก็ไม่รู้แหละ หวายนะ
ใช่
หวายนะ รุ่นอะไรครับถ้าหวายเนี่ยจะเป็นก็เรียกว่า
รุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่งนะ สร้างเมื่อราวปีอะไรครับ
โอ้สร้างแต่
นานไหม
ห้ากว่า52 53ตั้งแต่ท่านผบมหา
1552ท่านผบ.มหาก็ปี52นะ552เนาะราวๆนั้น